มา หัวขวานอันนึงเนี่ยมีลักษณะเป็นลิ่มหนา4เซนแล้วก็ยาว5เซนถ้าออกแรงฟันไม้ที่มีแรงต้าน200นิวตันออกแรงเท่าไหร่ กรณีประสิทธิภาพ 100% ถ้าเกิดหัวขวานเนี่ยมีประสิทธิภาพ 75% หมายความว่ามันมีความฝืด เห็นไหม มันแบบอาจจะมีสนิมมันไม่ได้ลงน้ำมันหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ทำให้ประสิทธิภาพลดลงเหลือ 75% เอาแหละ จากความรู้ที่ผ่านมาพี่เชื่อว่าเราทำได้ทำเลย ช่วยบอกสูตรพี่หน่อยอะสูตรเท่าไหร่นะสูตรอะไรนะ เดี๋ยวนะ WL เท่ากับ EH อะใช่ป่ะ โอเค WL เท่ากับ EH เดี๋ยวขอเขียนให้มันถูกที่ถูกทาง โอเค พี่ก็แทนค่าก่อนขอคิดเป็น 100% ก่อนนะครับWL เท่ากับ EH ก็คือ ลิ่มอันหนึ่งหนา4แล้วก็ยาวโอเค ออกแรงไม้ที่มีแรงต้านเอาแรงต้านคือ200มาละ L ของพี่ก็คือยาว5หนา4ก็คืองี้เพราะนั้นพี่จะได้ค่า E ถูกไหมฮะ4 5 20ใช่ไหม50 5 5 25 E ของพี่ก็เป็น250หน่วยเป็นนิวตัน นี่ข้อแรกถูกไหม250ทำไมไม่ตอบ <laughs> อ๋อต้องผ่อนแรงใช่ไหมสภาพนี้ไม่ผ่อนทำผิดทำอะไรผิด สลับที่กันใช่ไหมโอเค5คือ L ยาว นะ WL จริงเหรอ WL EH ก็ถูกดีกว่า EH H 4อ๋อพี่เติมเลขสลับกันใช่ป่ะ ขอโทษ คือพี่ตั้งสูตรถูกแล้วแต่พี่เติมเลขสลับ H ของเราคือ5อันนี้ของเราคือ4ใช่ไหม เดี๋ยวนะ L คือ5เลย L คือความหนา ที่สับสน L คือความหนา H คือความสูงโอ้ยเสี่ยงมากเลยนะถ้าเกิดตอนทำจริงแล้วจำผิดนะH ของเรา คือยาว5เพราะว่ามันใช้คำว่ายาวมันไม่ได้ใช้คำว่าสูงฮะพี่ก็เลยแทนผิดใช่ป่ะ แล้วก็หนาคือ4อันนี้คือ5อ่ะอย่างเงี้ยถึงจะถูกละอ่ะ นะครับ เห็นไหม5 4 20พัว พัวแล้วก็4 4 16 160นิวตันอ่ะนี่ถึงจะถูกใช่ไหมผ่อนแรงด้วย เห็นไหม160นิวตันอันนี้คือกรณีที่ 100% MA แล้วถ้าเกิดว่ามันได้75คิดยังไงครับ ก็คือ MA จริง เท่ากับ75ส่วน100ของ MA ใช่ป่ะ แล้ว MA มันเท่าไหร่ฮะ โอเค MA ก็คือ W ส่วน E ซึ่ง W มันคือ200ใช่ไหม W ส่วน E 75 75ส่วน100นะครับ75ส่วน100 200ส่วน160นะครับก็คือผ่อนแรงนะอันนี้ตัดไปเลยเหลือ2นะ อันนี้ตัดนี่เหลือ80นะครับ เพราะนั้นมันคือ75ส่วน80นะครับ เห็นไหม แล้วจริงๆมันออกแรง W เท่าไหร่อ่ะ200แล้วก็คำนวณหา E นี่ได้ถูกปะส่วน E ได้อ่ะพี่ย้ายค่า E ทีหนึ่งนะ พี่ก็จะได้ว่า E ของพี่เนี่ยมีค่าเท่ากับ200คูณ80ส่วน75นะครับ อ่ะพี่คำนวณขอเครื่องคิดเลขนิดนึงนะ200คูณ80หาร75 E ของพี่คือ213จบ ออกแรงมากขึ้น นะครับ ออกแรงมากขึ้นMA ของเดิมมันเท่านี้ ประมาณนี้นะ